อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แม่ วันนี้จะมาล่าเสือหน่อยมาตบเสือหน่อยครับ มาห้าสิบบาทตบเสือไปเพลินๆนะ เพลินๆอ้าวโอ้ยโอ้ยเอาเรื่องว่ะมันมาโอ้ยมึงมาหลอกกูมึงมาโอ้โห เอาว่ะไหนไหนพ่องดิเฮียไหนพ่อไม่เห็นให้เลยนะครับนะ มา มาหลอกกูอะ ไป บาทหนึ่งเพลินๆไปก่อนน้องๆอ่า พี่เสือเนี่ยแม่ง เล่นกูเยอะแล้วเสือเนี่ย แน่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 ไม่โดดด้วยซาด โอ้โหเดี๋ยวโค้ดลับเดี๋ยวพี่บอกนะสำหรับใครที่เอาโค้ดลับไปรับเครดิตฟรีในกลุ่มนะเอ้ย เสือแม่งเงียบอ่ะช่วงนี้นะครับ ต้องแสดงความยินดีกับในกลุ่มด้วยนะแตกแสนกันกระจุยกระจายเลยครับน้อง เฮียเบ็ดเบ็ดบาทมันเงียบว่ะ อาเบ็ดสามบาททำไม่ได้ก็แม่งก็เลิกเลยนะฮะ ทำไม่ได้กลับบ้านนอนดิ อยู่ทำซ้วยตีนอะไรนะฮะ แม่ง บทจะเงียบมันก็เงียบ บทจะเงียบมันก็เงียบเออ ดอกนี้ออกทองว่ะออกทองว่ะดอกทองอ่ะน้องดอกทองเอ้ย ดอกทองก็มาโอ้ยเยียวยาวไปอ่า แม่งมันคือแบบว่า มันจะไม่แจกเลยเรื่อยเอ้าซองแดงมา ซองแดงมา ซองแดงมาขอหนักๆหน่อยขอหนักๆหน่อยได้ไหม ได้ไหม หนักๆหน่อยได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้โห แม่ง เรามันเลือดนักสู้จริงๆครับน้องฮะ อ่ะโค้ดลับตัวเลขตัวแรกเลขห้านะน้องครับนะใครที่จะเอาโค้ดลับไปรับเครดิตฟรีในกลุ่มอ่ะ แม่ง ช่วงนี้มัน มันเฮี้ยนเหรอเสือเฮี้ยนเหรอ เสือเฮี้ยนเหรอเฮ้ยวันก่อนไปเล่นสาวถ้ำมาบวกมาสองแสนว่ะโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยน้องอย่างเฟี้ยวเลยเออ แม่งห้าวอ่ะห้าวอ่ะ เหี้ยไม่ได้ห้าวไม่ได้ด้วย ห้าวไม่ได้ด้วย ห้าวเอาไงดีวะ ไอ้เหี้ย ไป วัดกับมันเลยแม่ง แม่งเออเอาเออมันต้องพูดง่ายๆอย่างนี้ดิวะเออโอ้โห เออ แม่งเสือพูดยากกระทืบแม่งดีกว่านะครับน้องครับนะฮะ โอ้ มา โดนไหม โอ้ มาหลอกให้อยากแล้วจากไปเย็ดเค หยอกให้อยากแล้วจากไป เอาเหี้ยแค่โอ้ยมาไงวะเนี่ยโอ้โหเต็มหน้าว้าวเลยเกินเกินเหี้ยน้อง มันมาเต็มหน้าโอ้โห มันมาเต็มหน้ามัน big win มันสุดยอด เออเออคนรับตัวเลขมาเลขเก้าครับน้องโอ้โหห้าร้อยเก้าสิบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบมาความฝันของกูความฝันของกู ความฝันของกู bet ละร้อยดิ bet ละร้อยดิเราอะ bet ละร้อยดิ bet ละร้อยไปดิ ไอ้แค่ bet ละร้อยไปดิ bet ละร้อยไปดิโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ศาสตร์ ห้าสิบไปดิ แค่แนวโอ้ย bet สิบก็ได้ยาวๆเนี่ยแม่งเสือแม่งดื้อใช่ไหม เสือดื้อใช่ไหม เออโอ้โหได้ส้มได้ส้มนะ ไม่โดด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 เลยไม่โดดไม่โดดเลยไม่โดดไม่โดดเลย เอาเออเอ้ยเอามาแบบงงๆเออแม่ โอ้น้องน้องดูมาดิบทมันจะมามันก็มานะ เออ บทมันจะไม่มาก็มา แม่งกี่ bet ละร้อย ไปดิ bet สามสิบไป อ่ะสามสิบสิบตาปะ สามสิบสิบตาปะ ตบเสือโชว์ดิ ตบเสือโชว์ดิ เอ้ย เฮ้ยเติมเน็ตอยู่นะเว้ยสัตว์ เออโอ้ เออ เย็ดเคเอ้ยไปกักร้อย น้องค่อยๆเก็บไปครับนะค่อยๆเก็บไป ค่อยๆเก็บไปค่อยๆเก็บไป มาดิมาดิแม่งจะโดดแม่งจะ แม่งไม่โดดสักทีวะ แม่งก็จังหนับสักทีนะมึงเอาเออมาดิบุ้งกี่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 ไอ้ก่อนตัวหนึ่งบุ้งกี่บุ้งกี่บุ้งเออไอ้เหี้ยเต็มหน้าบุ้งกี่ว้าวเลยก็เดียวโคตร มันต้องแบบนี้ดิวะมันต้องแบบนี้ดิวะ เออตบเสือโชว์เด็กว่ะน้อง โอ้โห มันหลายครั้งแล้วนะเสือมันหลายครั้งแล้วเสือมันหลายครั้งแล้ว เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เสือมันหลายครั้งแล้ว เรามันเป็นแบบเลือดนักสู้อะน้องดู bet ด้วยอะ bet สามร้อยก็ได้อะมา บอกเลยบอกเลยสูตรนี้ เรามันเลือดนักสู้อ่ะ แตกนอกไม่เท่าไหร่แตกในเนี่ยแม่งรู้เรื่องบอกเลย เออเออ
Nine.
แม่ง เอ้ยมาเลยดิมาไหม เอ้ยเฮ้ยมาเลยดิเฮ้ย มาเลยดิ โอ้โห แม่ง สวนแม่งเลยเป็นอะไรวะ สวนแม่งเลยเป็นอะไรเฮ้ยแย่แค่โอ้ยมาโอ้ยสวนแม่งโอ้โหเอาเรื่องแม่งเลยเออบทมันจะได้มันก็ได้ว่ะโอ้โห บ้าบอน้องบ้าบอเออบาบอบาบอจัดเลยบาบอจัดโอ้โหน้องครับ หัวริกก็ดีครับหวานเจี๊ยบครับ หวานเจี๊ยบครับพอใจในสิ่งที่มีฮะมีเนี่ยฮะมีฮะมีฮะโอ้ยเอาอะน้องเล่นได้ให้รีบถอนเล่นอย่างมีสติแล้วจะมีสตางค์พี่บอกไว้เลยโอ้โหพี่บอกไว้เลยครับนะฮะ ไปต่อหรือพอแค่นี้อู้พอดีกว่าน้องฮะคนรับตัวเลขสุดท้ายเลขสองกับเลขห้านะน้องโอ้จริงๆแม่งอยาก อยากกดแบบเบ็ดห้าแบบ เอ้ยห้ามาด้วยเอ้ยโอ้ยไปมันมาจริงว่ะเอ้ยมาไงวะเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยมาไงวะเนี่ย มายังไงวะเนี่ย โอ้ยแม่งพี่เสือติดบั๊กว่ะเอ้ยมาไงวะเนี่ยกูกำลังจะแบบว่าพอแล้ว พอแล้วพอแล้วมันแม่งมาจริง แม่งมาเฉยมาเฉยโอ้โห แม่งมาเฉย แบบนี้มันจะมาอีกวะเออมันจะมาอีกวะ มาอีกวะมาอีกวะมาอีกวะ มาอีกวะอุ้ยเหี้ยมันเริ่มได้ใจเริ่มได้ใจวะเริ่มได้ใจวะน้องเริ่มได้ใจวะ ไม่กำลังจะเลิกด้วยนะฮะกำลังจะเลิกด้วยเริ่มได้ใจดิเราอะ โอ้โหโอ้โห เริ่มเอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแบบนี้ไม่ใช่แล้วเอาเราดูละดูละ สิบหมุนไปเทอร์โบดูดิ ดูดิมันจะให้เปล่า มันจะให้เปล่า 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 โอ้โห ไม่ใช่แล้ววันนี้ฮะโอ้โหเดี๋ยวลาไปก่อนดีกว่าน้องครับเล่นได้ต้องรีบถอนนะเล่นอย่างมีสติแล้วจะมีสตางค์วันนี้โอ้โหฟุกจัดๆเลยครับน้องครับ